สวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ในรายการ NOPK Channel วันนี้ผมคุณโดคุณบูจะเล่น League of Legends กันนะครับผม บูลองพูดดิ
เย่ มาแล้วท่านผู้ชมทุกท่านเดี๋ยวผมจะเล่น League of เอ่อ
<laughs> ไปนอนไปเฮีย
Legends
ไปสวดมนต์ก็ได้นะไอ้เฮียแม่งไอ้สัตว์ง่วงเลย
ไม่ต้องตกใจไปไม่ต้องตกใจไปคุณผู้ชม
อืมสมแล้วที่เป็นบทสวดนะโมนะโมไอ้สัตว์
ผมจะมาเปิดศักราชเลนป่า
อ่าไอบูไอบูเล่น malphite ป่านะคุณผู้ชม
มาช่วยกูหน่อย เฮ้ย ช่วยผมหน่อยได้ปะเดี๋ยวผมบวกไข่หนึ่งที
<laughs> ดาเลียบอกกูแยะกูซาดักมันอย่างไกลเฮ้ยไม่เอาดีกว่าดาเลียบอกอ่ะกูดักนี่แหละ
เฮ้ยไม่ดักอะไรเอ้า
กูดักเหมือนเดิมละ
พี่
<laughs> เดี๋ยวเรากูดักเหมือนเดิมแหละ
<laughs>
<laughs> เซนบอกโอ้นี่นายลงไปล่างงั้นเหรอฮะ
เกือกอะ
เกือกอะไรบูสามันเล่นกับมึงบู
หน้าพ่อ หน้าเหมือนพ่อไงสัตว์
ใจเย็นครับ
วางควยอะไร
ใจใจเย็นเย็นใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวคุณผู้ชมเขาอกแตกตายบูคำหยาบของมึงเนี่ย
มองควยอะไร
ไปโซลกะเราไปเถอะอยู่กับคนหยาบคายอย่างนี้แม่งอยู่ยากว่ะ
กูมึงใหญ่มากไอ้เหี้ยนี่ เป็นควยแล้ววะ
<laughs> อ่า
เป็นเหี้ยอะไรล่ะ อือ แม่มึงตายจบ
แล้วฟาริออสหลุดอ่ะเนี่ย อ๋อนึกว่าหลุด
ใครไม่ช่วยกูกูไม่แก๊งแค่นั้นแหละ ถึงช่วยกูก็ไม่แก๊งอยู่ดี
<laughs> ไอ้เหี้ยนี่เหลี่ยมคุณผู้ชม สติสมองแม่ง <laughs> มันจะเปลี่ยนไปตามวันนะคุณผู้ชมบางทีแม่งจะเหลี่ยมก็เหลี่ยมบางทีแม่งก็เออก็เออไอ้เหี้ย
ไอ้เรื่องกูเหลือแค่นี้วะ
<laughs>
ไม่ถูกใจ เป็นเพราะไอ้เหี้ยดาเลียนั่นน่ะ
อืม
มันเป็นมันเป็นของมึง
ไม่มานามใช้เยอะจังวะ
เออใช้เยอะ โอ้ยโอ้ยแรงอีก
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้ย โอ้ยจะตายแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่
โอ้ย
ไอ้เหี้ยนี่
โอ้ยจะตายแล้วโอ้ยฟินเหลือเกินโอ้ย
เออเจอโซลกาด้วยกันเล่นยากอ่ะ ไม่เป็นไรได้สบาย
ไม่ยากหรอก หลับตาเล่นนะ นะ
แล้วหลับยายไหม
หลับยาว หลับแล้วหลับอีกหลับต่อไป มึงว่าดาริชนะปะ
มึงว่า zed กับคาตาใครชนะวะ
เซตเว้ย เห็นว่ากูเดาถูก
เดาเชี่ยแล้วมันตายไปแล้วไอ้สัตว์ ปวดหัวเลย
กูเดาถูก อย่ามาเล่นลิ้นกับกู บอกแล้วว่ามันชนะเว้ย เชื่อกูไง มึงศรัทธามึงรู้จักว่า
เฮ้ยเลือเหลือนิดเดียวดาเลียสไปเลยดาเลียส
เออพุ่งไปเลยมึงมึงพุ่งไปอ่ะ Infinity Dash อ่ะ เหี้ยพุ่งตามด้วย
เฮ้ยได้ได้ได้น่าได้
เออได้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 เย็ดอ่ะ
ได้อืม เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่มึงเลยทำให้กูเซ็นเซอร์แล้วทีดิสัตว์ หาความเหนื่อยไหมกูอย่า
<laughs> วู้
เอาไปตัดต่อแม่งเลยไปคลิปกูนะ
จบแล้ว
เอาเฮ้ยได้ด้วยว่ะ
เฮ้ยสุดยอดไปเลยไอ้เหี้ยแล้วมึงมาหาพ่อมึงเหรอไป
เฮ้ย
เฮ้ย แล้วมึงเหี้ยอะไร
หยาบคายบูหยาบคายหยาบ
เซต
หยาบคาย
เซต
แต่มันถึงเดินมามึง
เซต
มึงใจเย็นดิ
เซต
ไอ้เหี้ยเดือย
เซต
แม่งกระวนกระวายเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้ขวยเอ้ย
มึงวายเลือดกูน้อย ตายแล้ว คาตายมึงเจอกูเดี๋ยวมึงจะได้เห็นทัดสั่งไอ้สัส รอก่อน
มันจะจะแอคเฮีย
กูจะลอยไปละ กดอาร์ไม่โดนนะคติประจำใจกู
กูช่วยล่างหน่อยดิไม่ไหวปะ
ไม่ช่วยอะ
กูอยากเตะหน้ามึงจริงมึงเป็นเหี้ยอะไรวะแล้วตอนกลางวันนี่ดีๆเลยตอนกลางคืนมึงเมาคุยเลยเนี่ยสัส
รอเลย รอแป๊บนึงดิ กูอยู่ท็อปเลนไม่เห็นเหรอ ให้กูเหาะลงไหมอะ
เออมึงบินลงมาเลยมึงเปลี่ยนเป็นทีพีมึงอะสมัยหน้าหีเห็นแม่เย็ดคุยกูแม่กู
เหี้ยกูเมตาอะไร
ไอ้สัตว์เอ้ยแม่งเอ้ยกูสัตว์จะไม่พูดหยาบชิ้นนี้เลยหัวคุยแม่งโดนเย็ดไอ้สดียิงหาแม่มึงเหรอไอ้ฟาริออสฮะลูกซองเป่าพ่อมึงนี่หัวคุย
ออกแท้งออกแท้ง
มึงจะแอบเหี้ยอะไรโซลกาไอ้สัตว์
ไม่อยากเจ็บออกแท้งครับพี่น้อง
มึงแอบพ่องเป็นแท้งเหรอ
เฮ้ยมึงอย่าว่าดิ
เสือกคุยอะไรเวน
มึงมีสองคน น่าหยีจริงๆเลย
แบน แบนแล้วไอ้เหี้ย YouTube แบนกูแล้ว
ใจเย็นนะครับพี่น้องใจเย็นนะครับพี่น้อง
มึงจะอมไม้หาพี่มึงเหรอ
โอ้พอดีผมใช้ไม้ร้านเกมครับโทษทีเมื่อกี้โทษทีโทษที โอ้ โอ้ยเหี้ยมันเจ็บ เจ็บจังวะ เฮ้ยมึงรอกูเวลหกใช่ปะเดี๋ยวกูลงไป
มึงแก๊งคนอื่นมึงแก๊งเวลสามมึงบอกกูแก๊งเวลหกไอ้เหี้ย
ไม่นะมันอยู่ใกล้อ่ะโอ้โหกูผิดอะไรอ่ะ
มึงอยู่ไกลเหี้ยอะไรมึงรอไปหลังป้อมดาเลียสไอสัตว์เมื่อกี้
มันเมื่อกี้มันเข้ามาหากูไงกูเลยได้ฮิว
มึงมึงเดินไปหามันมึงอะ
ก็ถือว่าคล้ายๆกันแหละ
<laughs> มึงว่าใครชนะบนโอเค
ก็เนี่ย กูว่าโอเคการเล่นชนะไป
การเล่นพี่
<laughs> การเล่น
<laughs> การเลี้ยนกับการเหลี่ยมวะแล้วเราเซตคาตายใครชนะโอเคเซตกูพูดก่อนไอ้เหี้ย
กูว่าชนะไป
ไม่กูพูดไปก่อนไอ้สัตว์
ไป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  มาเร็วมาเร็วอย่าบ่นมากไอ้สัตว์ไม่แก๊งละ สวัสดีครับ
แล้วมันแล้วมันยิงกูไม่เข้าเลยบูดูดิ กูเห็นป้า ไอ้บูมันแฟดแฟดหลงเหรอเออ
ไอ้เหี้ย ข่วยแฟดทำไมวะเนี่ยกู เสียตีนทองอะไปเลย หมดอารมณ์ละ
ถ้ามึงหกมึงก็ลาดกูแล้วล่ะเมื่อกี้ไอสัตว์
มันลงมาล้าไลกูหวังดีกับเพื่อนทุกคนมึงไม่เคยรักใคร
กูขอไอ้โกเลมตีมึงตายไอ้เหี้ย
<laughs> damage กูว่างั้นน่ะไม่ต้องห่วง
มันทำไมที่อะไรเมื่อกี้มันไล่มึงยังไม่ทันมาตบแม่งเลยสัตว์
damage กูทั้งนั้นไม่ต้องห่วงครับพี่น้อง
มึงยังเอาไม่เสร็จอีกนะ
ไปไปครับ มึงเหี้ยแล้ววะ บูลลี่กูไอ้สัตว์ เดี๋ยวกูออกขี้แม่งเลยเหี้ยนี่
หีหรือหีเอ้ยไม่ใช่
ขี้หีเลย
มึงว่าเซกับคาตาใครชนะ
ตายแล้ว กูว่าเซตชนะไว้
มึง
ชนะใจตัวเองอะ
มึงบอกตายแล้วอยู่เลยไอ้สัตว์
<laughs> กูหมายถึงฝั่งนู้น ใส่ร้ายกู
เฮ้ย
ถูกไหมกูบอกแล้ว
ตึงเกินต้านว่ะ
เก่งจะตาย
ไม่เหมือนป้ากูเลย
ไอ้สัตว์แม่งแก๊งกูบุญหัวมึงเอาอะไรกูเองไง ระวังเบเวฟนะ
กูไม่เห็นแม่งโผล่ตั้งแต่แม่งลงมาล่างนิดนึงอะแล้วมันก็หายไปจากแมปเลยนะ
เดินเล่นเฉยๆเดี๋ยวเขาก็โผล่มา
เออบูลองเดินไปบูบัฟมันดิเผื่อเห็นเผื่อมีอยู่ว่า
ตัว มันไม่อยู่ ไม่ลองไม่รู้ เฮ้ย เฮ้ย บ้ากันนะ
ไอ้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 เฮีย
เฮ้ยเบเวฟหลุดเบเวฟหลุดไอ้โดม
เบลเว็บหลุด
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงโดม
โซลกะหกก่อนได้ไงโซลกะมันหกก่อนได้ไงเซตไป
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง เฮ้ยมันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้ว
เซตถ้ามึงแพ้มานะกูจะกระโดดเตะหีแล้วมึงไม่เอาอีกตัวอะไรไอ้เหี้ยกูใส่จะไม่พูดยากคลิปนี้หัว
โอเค ขอบคุณมากขอบคุณที่ตาย I love you
เฮ้ยมึงเอามันได้อะไรกู
เราต้องทำตัวอ่อนแอไว้
แอเหี้ยแล้วคียัง
เผื่อเขาจะหลงเข้ามาในป้อม
มันคิดเดินมาหากูยังยังจะมาหวังคิวอยู่สัตว์นี่
เราต้องทำตัวอ่อนแอเข้าไว้
ดีเมื่อกี้โซลกะได้ฮะ บูรอมไปเอานี่มึงอะเลสมึงอะ
ตัวขอบคุณที่บอก ไม่บอกกูลืมแล้วนะว่ากูมีเลสอยู่
น่าจะไม่ต้องบอกนะ
อะไรวะ
ไม่มีอะไรหรอก แบ่งปัน
ระวังตายอีกรอบนะ
ไม่กลัวละอันนี้กูไม่กลัวละหกหมดละ แหมเฮียโซลกะหกตัวเดียวทำมันเก่งไอ้เวน
อะไรน้อง เฮ้ยเราไปเล่นกับมันมันป่ะเซ็ตเพื่อนรัก กูจะเย็ดหีมันนะ เข้าไปดิเข้าไปดิ
ก็อะไรเซตยังเดินอ้อนไปเลย
อ้อมดิเพื่อนเอ
<laughs> เอ
อไอ้เหี้ยไม่ราคาถูกจังวะ
อ มันถ่ายห้าตัวแล้วบู
เฮ้ยเจ็ดสิบบาทไม่คุ้มกับอากูเลยแย่แย่แย่
ถ้ากูอาไปเซตจะเก็บได้ปะ รอดูกันถ้าเบลเว็บดันมาก็
น่าจะ
อา
น่าจะไม่น่าจะไม่น่าจะไม่ละลง ผมตายนี่อยู่เฮ้ยระวังเบลเวฟนะ
เลย ไอเบลเว็บไม่ไอเบลเว็บไม่เท่าไหร่
เบลเวฟกูเห็นมันลงล่างอยู่ โอเค มาคิดเองนะ ก็มึงไปจูบป้อมเขาเองอะ
เฮ้ย
มึงจะโทษใครวะ
ไอเฮีย เล็งโซลกะมันโซลกะไม่ตายวะ
โอ้ล่างโยนล่างโยน
จนแม่งสิ
ล่างโยนล่างโยนเพื่อน <laughs> ไม่มีอา
เอาไปดิบู เฮียยิงโซลกะตายไม่ทันโอ้
หลีเกี่ยวหวดนะน้อง
ไอ้มันลงมันลง
อืม หลีเกี่ยวหวด
ทำไมกาลิโอมันไม่กลางวะแล้วคาตาก็ไปเล่นตัวอื่น
มึงก็เจอดาเลียน
ไม่คาตาก็หยิบตัวอื่นมาดิกาลิโอกลางประสิทธิภาพมันเยอะกว่า
ไม่รู้อะเกลิโออยากท็อปเลนมั้ง
อืม หลัง
อ๋อมาแล้วมาแล้วกำลังลงไป
อืม
กูมาถึงพวกมันอะ
ไม่กลัวหรอกตบ
โอเค หลบได้
ไอสัตว์เอ้ย
มาเลยน้อง
เอาดิ ปวดช่วยซับด้วย
เอาเอาเพื่อนฝากด้วย
ช่วยซับหน่อยช่วยซับ
ฝากด้วยเซฟเพื่อนรัก
โอเคสวย
เซฟเพื่อนรักมึงเก่งมากมึงโหดเกินไปแล้ว
เฮ้ยดิปฟลอน อย่ารีบ
ฝากด้วยลิบบารอน
รีบโอ้มึงทำโซลกะกูจะตายรีบแม่งมานากูก็ไม่มีใช้เชี่ยอะไรเยอะแยะวะ ไม่เอามันแกล้งกูปะเนี่ย
อืมเร่ง เร่ง skill เอานี่มา
เอา เอา เอาอะไรคาตาอ๋อสงสัยคาตามันโดนลิดเดตการแฟดอยู่กับที่ของกูไงบู ความแบบพิ้วอ่ะเออให้แบบว่า
อืม ไอ้เหี้ยเซ็ตกูสิบตัวแล้วนะ
อืม มึงมึงเต็มเยอะมากมึงรู้ป่ะ เฮ้ยสเต็ปเซตนี่มันอะไรกัน โดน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  ไอเฮียมันโดนไอเซต บูบัวมังกรได้นะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไหนๆก็มาของเขาแล้วขอยืมหน่อย เฮ้ยอย่าเพิ่งตายดิ มาแล้วมา
กลัวอะไรมันจะตายแล้วเนี่ย ระดับเซตเลยนะ
รับเซตดิเออ
กลัวอะไรมันจะตายได้ไงดู อืมแล้วมันก็แฟดมาด้วยเห็นไหม เอามันดิไล่มันเนี่ยเออ ไปไปไปเออโหมา
ลาดช็อต
มาเปรี้ยวอะไร ออกของอะไรต่อดีคุณผู้ชม อาคาเค้นเดี๋ยวผมจะยิงแปะแปะแปะ โดนนะถ้ามันไม่หนีอ่ะ
เออ
ไอ้โดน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 เออวู้
โดนโดน
นี่ไง
โดนเต็มหัวเลยมั้งฮะ
เฮ้ยเบเว็บตึง
เฮ้ยลูกพี่ดาเลียสกู
เบเว็บตึง
เหมือนจะเท่แต่ไม่
แน่นอนพระเอกมาทีหลังก็ดังกว่าแล้ว
อืม โอเค ใครเอาไปวะ
เล ย มันกล้าดักได้ลงคอ อืมกล้าดักได้ลงคอกล้าดัก อืม มึงกล้ากดฮิวอัดหน้ากูเหรอ ไอ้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 เบลเว็บกูขอโทษได้ป้าเพื่อนกันป้าเพื่อนรักป้า โอ้เบลเว็บมึงไปยังไวเลย บูมุงเบลเว็บเลยบูไปเลย มึงไปยังไวเลยนะไอ้เฮียเบลเว็บ โดนกูเย็ดหี
เออหยาบ หยาบลาย โอ้โหไม่ไม่ทำงี้ไม่ได้แล้วอะพี่น้อง
อื มนี่ไงไอ้น้องเก่งเหรอลุมเก่งอ่ะเราอ่ะ คิดว่าเปรี้ยวเหรอ
กูจะเปิดเมตาใหม่ให้ดูรถบรรทุกซังเป็นไงอะ
<laughs> บูเดี๋ยวเขาไปเล่นกันเต็มบูไม่ได้ไม่ได้
เป็นกูจะปล่อยให้ตาย
โอเคกูรู้แล้วใครชนะ
อืมตายมาแอคหี เว็บเว็บแอคหีตายไปแล้ว
หก
มันสกอร์มันเละงั้นวะน่ะ
ห้าสี่ สามสอง หนึ่ง ถ้ากูบอกว่าโดน ก็คือโดน โอเคไม่โดนละโอเคโดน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 
อืมตัว
เฮ้ยกูมันตึงว่ะโอ้โห เฮ้ย โอ้ยังตึงอะครับไอ้น้อง โดนแบบอึ้งอึ้ง
ต้องพูดแบบสุภาพพูดแบบไอ้นี่พูดดี
โดน
ช่วยช่วยก็เรียกว่าช่วยฟาร์ม
ไอ้โบไอ้โบไอ้โบช่วยกูช่วยกูกูช่วยกูเบเว็บเบเว็บเบเว็บ
มาแล้วมาแล้วใครใครมารังแกเพื่อนกู
ไอ้บูก่อนช่วยเอ้ยไม่ต้องละ ได้อยู่ได้ กูใช้ตรงนี้ฮะ ไปบูสวย
โอ้โหสวยเลย มานี่มานี่มานี่ โอลาโอลาแม่มึงอะโอลาโอลาแม่มึงอะ
นี่มึงจะทิมอะไรมึงจะทิมอะไรโซลกะเพื่อนกูหืม
เก็บไปแล้วนั้นอะดูป้อมเลย
ชับดาว
เฮ้ยลูกพี่ กูไม่ไหวแล้วกูออกไอเทมกูก็ได้
อย่าเทมแม่งย่างหน้าหี่เลยคุณผู้ชมดูไว้เป็นตัวอย่างอะอย่าไปออกนะ
<laughs> มาแล้วไอเทมลุกลักสมัยก่อนที่มีแต่คนติ๊ก ว่ามึงออกมาทำไม เรื่องของกูไอ้สัส กูจะเล่นไงก็ได้
เฮ้ย ใจเย็นเย็นใจเย็น
ไอ้เหี้ยเป็นไรออดไอ้ควย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ลืมลืมลืม
กูว่าเบลเว็บนั่นไงเบลเว็บมันจิ้มแล้วบูเบลเว็บมันจิ้มแล้ว
ไม่เอาไม่เอา เฮ้ย
เอ้ยชิบหายแล้ว
เฮ้ย
เอาได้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 เอาได้เออ ได้หมดได้หมดได้หมดถ้าสดชื่นถ้าลื่นก็สดไป ไปเลยไปเลยดาเลสดาเลสโอเคสวย ยอมแล้วมั้งเนี่ย
เฮ้ยยังไม่ทันได้ออกเลย ยังไม่ทันได้แบบเป็นรถบรรทุกเลย
โอเค
เออ
จบแล้วไปละ